เราเรียนหนังสือกันมาเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะ เรียนวิชาอะไรก็ไม่รู้ยากๆทั้งนั้นเลย แต่พอเรียนจบปุ๊บ ได้เงินเดือนก้อนแรกมาอยู่ในมือ อ้าว กลับรู้สึกเหมือนแบบเราถูกปล่อยเกาะอยู่กลางทะเลการเงินเลยค่ะ ไม่รู้วิธีจัดการเงิน ไม่เข้าใจเรื่องภาษี ไม่กล้าลงทุน กลายเป็นว่าทุกอย่างต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันเองตอนโตหมดเลย ซึ่งบางทีมันก็อาจจะสายไปแล้วด้วยซ้ำ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากเอกสาร สอง ชุดที่น่าสนใจมาก ๆ ชุดแรกเป็นบทวิเคราะห์จากแผนทิปที่จะพาเราย้อนไปถึงต้นตอเลยว่า เอะทำไมระบบการศึกษาถึงเป็นแบบนี้ ส่วนอีกชุดมาจาก Finnomena ค่ะ ที่รวบรวมไว้เลยว่าอะไรคือ สิบ ทักษะการเงินที่จำเป็นสุด ๆ ในชีวิตจริง เราจะมาดูกันนะคะว่าช่องว่างที่ระบบการศึกษาทิ้งไว้เนี่ยมันใหญ่แค่ไหน แล้วเราจะเติมมันได้ยังไง
ใช่เลยครับ ซึ่งการเชื่อมโยงระหว่างเหตุผลในอดีต กับทักษะที่เราต้องใช้ในปัจจุบันนี้แหละครับ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่าทำไมการลุกขึ้นมาเรียนรู้เรื่องเงินด้วยตัวเองเอ่อมันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ แต่เป็นทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในยุคนี้เลยก็ว่าได้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามใหญ่กันก่อนเลยดีกว่า จากบทความในแพนทิปที่ตั้งคำถามว่าทำไมโรงเรียนถึงไม่สอนเรื่องการเงิน คือตอนแรกที่อ่านหัวข้อ ดิฉันก็นึกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกลืม หรือแบบหลักสูตรมันแน่นไปหรือเปล่า แต่บทความนี้ชี้ไปที่จุดเริ่มต้นที่ลึกกว่านั้นมากเลยค่ะ ย้อนไปถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย
ใช่ครับ ประเด็นหลักที่บทความนั้นนำเสนอคือ ระบบการศึกษาสมัยใหม่ที่เราคุ้นๆกันทุกวันนี้เนี่ย พิมพ์เขียวของมันถูกร่างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ซึ่งเป็นยุคที่โรงงานอุตสาหกรรมกำลังเฟื่องฟูเลย ความต้องการหลักของสังคมตอนนั้น คือการผลิตคนจำนวนมากๆ เพื่อป้อนเข้าสู่ระบบแรงงานครับ
พอพูดแบบนี้แล้วคำว่าแรงงานที่ดีในบริบทของยุคนั้นมันมีความหมายยังไงคะ มันต่างจากคำว่าพนักงานที่ดีในยุคนี้มากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แรงงานที่ดีในยุคนั้น หมายถึงคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะกับสายพานการผลิตเลย คือมีวินัย ตรงต่อเวลาทำตามคำสั่งได้เป๊ะๆทำงานซ้ำๆได้โดยที่ไม่ต้องตั้งคำถาม
อืม
แล้วก็ทำงานร่วมกับคนอื่นในระบบใหญ่ ๆ ได้ โรงเรียนเลยถูกออกแบบมาเพื่อปลูกฝังคุณสมบัติพวกนี้แหละครับ การเข้าแถว การเข้าเรียนตรงเวลา การเชื่อฟังครู ทั้งหมดเนี้ยคือการฝึกเพื่อเตรียมพร้อมไปเป็นลูกจ้างในโรงงานหรือองค์กรใหญ่ ๆ ซึ่งมันก็จะต่างจากพนักงานที่ดีในยุคนี้ ที่เราต้องการความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือแม้แต่ความเป็นผู้ประกอบการในตัวเองมากขึ้นเยอะเลย
ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่แค่การมองข้ามเลยนะคะ แต่มันแทบจะเป็น เอ่อความตั้งใจในการออกแบบเลยหรือเปล่าคะที่จะไม่สอนทักษะที่ส่งเสริมความเป็นอิสระทางความคิด อย่างการบริหารเงินหรือการลงทุน
จะเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ที่คาดหวังได้จากการออกแบบหรือ intended consequence ก็คงไม่ผิดนักครับ เพราะระบบได้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อผลิตผู้ประกอบการหรือนักลงทุนที่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจเรื่องซับซ้อนด้วยตัวเอง ทักษะการบริหารความเสี่ยง การมองการไกลทางการเงิน มันสวนทางกับคุณสมบัติของแรงงานที่ระบบต้องการในยุคนั้นเลย
พอมาถึงตรงนี้บทความก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า แล้วใครได้ประโยชน์ จากสภาวะที่คนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ทางการเงิน แน่นอนกลุ่มแรกคือระบบเศรษฐกิจภาพรวมที่ยังต้องการแรงงาน แต่ดิฉันสนใจอีกกลุ่มหนึ่งที่บทความพูดถึง คือกลุ่มสถาบันการเงินกับธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ถ้าจะมองว่าเขาจงใจเอาเปรียบเราอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่แฟร์หรือเปล่าคะหรือมันเป็นแค่ผลพลอยได้ของระบบ
ประเด็นนี้ซับซ้อนครับ ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่แผนการร้ายที่ทุกคนมาสมคบคิดกัน แต่มันคือการจัดเรียงของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเองมากกว่า
การจัดเรียงของผลประโยชน์
ใช่ครับ คือเมื่อคนส่วนใหญ่ขาดความรู้ทางการเงิน ก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจทางการเงินโดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลทำให้กลายเป็นลูกค้าของผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ มันสร้างวัฏจักรที่แข็งแกร่งมากเลยนะ คือทำงานหนัก ได้เงิน ใช้จ่าย เป็นหนี้
แล้วก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อใช้หนี้
ใช่ครับ วนไปแบบนี้ ซึ่งมันก็ค้ำจุนให้ทางภาคธุรกิจ และสถาบันการเงินเติบโตต่อไปได้
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือวงจรที่ขับเคลื่อนตัวเองไปเรื่อยๆ พอเข้าใจที่มาที่ไปแบบนี้แล้ว มันก็ยิ่งเห็นภาพชัดเลยว่าเราเสียโอกาสอะไรไปบ้าง แล้วถ้าจะเริ่มนับหนึ่งกันใหม่วันนี้เลย จากแหล่งข้อมูลของ Finnomena ที่ว่าด้วย สิบ ทักษะการเงินที่ขาดหายไป เราจะเริ่มต้นจัดระบบความคิดเรื่องนี้ใหม่ยังไงดีคะ
ผมคิดว่าแทนที่เราจะไล่ไปทีละ สิบ ข้อแบบเป็น list รายการนะครับ เราอาจจะลองจัดกลุ่มทักษะเหล่านั้นใหม่เป็น สาม การปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ mindset shift ใหญ่ ๆ ซึ่งมันจะช่วยให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยงได้ดีกว่ามากเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ mindset shift ที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
Shift แรกเลยนะครับ คือการเปลี่ยนจากหาเงินเพื่อใช้ earning to spend ไปสู่หาเงินเพื่อเป็นเจ้าของ earning to own ครับ
โอ้โห แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะ หาเงินเพื่อเป็นเจ้าของขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้ครับ คือคนส่วนใหญ่ถูกสอนมาให้มองว่าเงินเดือนเนี่ย คือเงินสำหรับใช้จ่าย จ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ซื้อของที่อยากได้ แต่ mindset แบบ earning to own คือการมองเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์เป็นทุน
เป็นทุน
ใช่ครับ เป็นทุนที่เราจะนำไปสร้างความเป็นเจ้าของในสินทรัพย์ต่างๆ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่งเลย ทักษะข้อแรก ๆ ใน list ของ Finnomena ก็จะมาตอบโจทย์นี้โดยตรงเลยครับ คือการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี ข้อ หนึ่ง และการจัดการเงินเดือนแรกอย่างชาญฉลาดข้อ สอง
ซึ่งเงินเดือนก้อนแรกนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ เหมือนเป็นสนามทดลองแรกในชีวิตจริงเลย
สำคัญที่สุดเลยครับ ผมยังจำความรู้สึกตอนได้เงินเดือนก้อนแรกได้เลย ดีใจมาก แต่ก็งงมากว่าจะต้องทำอะไรกับมันก่อนดี สุดท้ายก็หมดไปกับของที่อยากได้ในเวลาไม่นาน ซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ การมี mindset ที่ถูกต้องตั้งแต่เงินก้อนแรก เช่น การหักออมก่อนใช้ หรือการแบ่งเงินเป็นส่วนๆเพื่อลงทุน มันคือการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องครับ ถ้าเราเริ่มมองว่าเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนก้อนแรก ไม่ใช่เงินออม แต่เป็นเงินทุนสำหรับซื้ออนาคต วิธีคิดของเราจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย
พอเราเริ่มมองเงินเป็นทุนแล้ว step ต่อไปก็คงเป็นการทำให้ทุนนั้นงอกเงยใช่ไหมคะ ซึ่งก็คงจะเชื่อมโยงกับทักษะเรื่องการออมไวข้อ สาม แล้วก็การลงทุนข้อ สี่
ถูกต้องครับ และหัวใจสำคัญที่ทำให้แนวคิด earning to own เป็นจริงได้ คือการเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับ นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คนธรรมดามี แต่โรงเรียนไม่เคยสอนเราอย่างจริงจังเลย
หลายคนเคยได้ยินคำนี้นะคะ แต่ยังไม่เห็นภาพความมหัศจรรย์ของมันเท่าไหร่ ช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ถ้าเราเริ่มตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี พอถึงอายุ หกสิบ ปี เงินก้อนนั้นจะกลายเป็นประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านบาท
โอ้โห
แต่ถ้าเราคิดว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้ แล้วไปเริ่มตอนอายุ สามสิบห้า ปี ด้วยเงื่อนไขเดียวกันทุกอย่าง ตอนอายุ หกสิบ เราจะมีเงินแค่ประมาณ เก้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น
หายไปเกินครึ่งล้านเลยนะคะ
ใช่ครับ หายไปเกินครึ่งล้าน เพียงเพราะเริ่มต้นช้าไป สิบ ปี นี่เลยครับคือพลังของเวลาที่เงินซื้อคืนไม่ได้ มันคือการที่ผลตอบแทนของเรากลับไปสร้างผลตอบแทนทบขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงจากภูเขาเลยครับ
เห็นภาพเลยค่ะ เวลาคือส่วนผสมที่สำคัญที่สุดจริง ๆ นี่คือ mindset shift แรกจาก earning to spend สู่ earning to own แล้ว shift ที่ สองล่ะคะ
Shift ที่ สอง คือการเปลี่ยนจากการเมินความเสี่ยง ignoring risk ไปสู่การบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด actively managing risk
การสร้างความมั่งคั่งมันน่าตื่นเต้น แต่การปกป้องสิ่งที่เราสร้างมาก็สำคัญไม่แพ้กันเลยสินะคะ
สำคัญมากครับเพราะความมั่งคั่งที่สร้างมาเป็น สิบ สิบ ปี อาจจะหายไปได้ในวันเดียวถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องความเสี่ยง ใน list ทักษะของ Finnomena จะมีหลายข้อเลยที่อยู่ในกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารหนี้สิน ข้อ ห้า
ค่ะ
ความเข้าใจเรื่องภาษี ข้อ เจ็ด
ค่ะ
การทำประกัน ข้อ แปด และการระวังกลโกง ข้อ เก้า ทั้งหมดนี้คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงทั้งสิ้น
ขอเริ่มที่เรื่องหนี้ก่อนเลยค่ะ หลายคนกลัวคำว่าหนี้ แต่บทความก็พูดถึงหนี้ดีกับหนี้เสียด้วย
ใช่ครับ การบริหารความเสี่ยงเรื่องหนี้ไม่ใช่แค่การพยายามไม่มีหนี้นะครับ แต่คือการเข้าใจว่าหนี้แบบไหนที่สร้างอนาคต และหนี้แบบไหนที่ทำลายอนาคต หนี้ดีคือหนี้ที่ทำให้เรามีสินทรัพย์ที่สร้างรายได้หรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เช่น หนี้เพื่อการศึกษาดีๆ หรือหนี้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ปล่อยเช่าได้
อืม
ส่วนหนี้เสียคือหนี้เพื่อการบริโภค เช่น หนี้บัตรเครดิตที่รูดซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งมูลค่าของมันลดลงทันทีที่ออกจากร้านเลย การเข้าใจตรงนี้จะทำให้เรารู้ว่าควรจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าหนี้อย่างไรให้เป็นประโยชน์
แล้วเรื่องภาษีกับประกันล่ะคะสองเรื่องนี้คนเพิ่งเริ่มทำงานมักจะมองข้าม หรือมองเป็นแค่ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกไป
ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากครับ ภาษีคือความเสี่ยงอย่างหนึ่ง คือความเสี่ยงที่จะเสียเงินที่เราหามาได้โดยไม่จำเป็นถ้าเราไม่เข้าใจสิทธิ์ของตัวเอง ผมอยากถามกลับไปว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานส่วนใหญ่ รู้ไหมครับว่าตัวเองสามารถลดหย่อนภาษีอะไรได้บ้าง
นั่นสิคะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้แค่เรื่องพื้นฐาน แต่รายละเอียดอย่างการลดหย่อนจากการซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือค่าเบี้ยประกัน หรือแม้แต่การเลี้ยงดูบิดามารดาหลายคนก็อาจจะพลาดไป
ถูกต้องครับ การเข้าใจเรื่องภาษีคือการบริหารความเสี่ยงที่จะเสียเงินโดยใช่เหตุ ส่วนประกันก็ตรงไปตรงมายิ่งกว่า คือการบริหารความเสี่ยงจากเหตุไม่คาดฝัน มันคือการจ่ายเงินก้อนเล็กที่คาดเดาได้ในวันนี้ เพื่อป้องกันตัวเองจากความเสียหายทางการเงินก้อนใหญ่ที่คาดเดาไม่ได้ในอนาคต
อืม
เช่น ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุหรือโรคร้ายแรง การไม่มีประกันก็เหมือนกับการขับรถโดยไม่มีถุงลมนิรภัยนั่นแหละครับ
และสุดท้ายในกลุ่มนี้คือการระวังกลโกง ที่ดูเหมือนจะเป็นข่าวทุกวันเลยนะคะช่วงนี้
กลโกงทางการเงินอย่างแชร์ลูกโซ่ หรือการลงทุนปลอมๆ มันคือบททดสอบความรู้ทางการเงินที่ดีที่สุดเลยครับ เพราะมันโจมตีจุดอ่อนของคนสองอย่างพร้อมกันเลย คือความโลภที่อยากได้ผลตอบแทนสูงๆเร็วๆ และความกลัวที่จะพลาดโอกาสดีๆ หรือ โฟโม
จริงค่ะ
ซึ่งทั้งสองอารมณ์นี้จะถูกควบคุมได้ด้วยความรู้ครับ ถ้าเราเข้าใจว่าผลตอบแทนที่สูงเกินจริง มันเป็นไปไม่ได้ในโลกการลงทุน เราก็จะรู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย
ครบถ้วนมากค่ะสำหรับ Mindset Shift ที่ สอง งั้นมาถึง Shift สุดท้ายกันเลยค่ะ
Mindset Shift ที่ สาม คือ การเปลี่ยนจากการคิดถึงแค่วันนี้ short term thinking ไปสู่การสร้างภาพอนาคตที่ชัดเจน building a long term vision ครับ
นี่คือการมองไปที่เป้าหมายปลายทางเลยสินะคะ ซึ่งก็คือทักษะข้อสุดท้ายใน list พอดี การวางแผนเกษียณข้อ สิบ แต่เอาจริง ๆ นะคะ พอเราอายุ ยี่สิบห้า การคิดเรื่องเกษียณตอนอายุ หกสิบ มันรู้สึกไกลตัวมาก ๆ เลย
ผมเข้าใจเลยครับ และนี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดเลยคำว่าวางแผนเกษียณอาจจะฟังดูน่าเบื่อแล้วก็ไกลตัวไปหน่อย ผมอยากจะชวนให้เปลี่ยนคำครับ ลองเปลี่ยนเป็นการวางแผนเพื่ออิสรภาพแทน
การวางแผนเพื่ออิสรภาพ ฟังดูดีกว่าเยอะเลยค่ะ
มันไม่ใช่การวางแผนเพื่อหยุดทำงานตอนแก่ครับ แต่มันคือการวางแผนเพื่อให้ถึงจุดที่เรามีอิสระที่จะเลือก
อืม
ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงาน จะทำงานที่รักแต่รายได้น้อยลงก็ได้ หรือจะออกเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ มันคือเป้าหมายสูงสุดที่เชื่อมโยงทุกอย่างที่เราคุยกันมา ตั้งแต่การเปลี่ยนเงินเดือนให้เป็นทุน การนำทุนไปลงทุนให้งอกเงยผ่านดอกเบี้ยทบต้น การปกป้องทุนนั้นด้วยการบริหารความเสี่ยง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไปให้ถึงจุดที่มีอิสรภาพทางการเงินนั่นเอง การเริ่มต้นคิดเรื่องนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆไม่ใช่การคิดเรื่องคนแก่ แต่คือการเริ่มสร้างอิสรภาพให้ตัวเองเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
พอเราเอาเรื่องราวจากทั้งสองแหล่งมาประกอบกัน ภายใต้กรอบ mindset shift ทั้ง สาม นี้ มันเห็นภาพชัดขึ้นมาเลยนะคะว่า ระบบการศึกษาดั้งเดิมที่ออกแบบมาเพื่อสร้างแรงงาน ได้ทิ้งช่องว่างทางความรู้ขนาดใหญ่เอาไว้ทำให้คนส่วนใหญ่มีแค่ mindset แบบหาเงินเพื่อใช้แล้วก็คิดถึงแค่วันนี้
ถูกต้องครับ และช่องว่างที่ว่านี้ก็ถูกเติมเต็มได้ด้วยทักษะทั้ง สิบ ข้อที่เราคุยกัน ซึ่งเมื่อมองผ่านเลนส์ของ สาม mindset shifts แล้ว จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ทักษะเสริมนะ แต่มันคือชุดเครื่องมือและกระบวนทัศน์เพื่อการเอาตัวรอดและสร้างอิสรภาพในโลกยุคปัจจุบันเลยทีเดียว หนทางเดียวที่จะเติมเต็มช่องว่างนี้ได้ ก็คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลทั้งสองชี้ไปในทางเดียวกัน นั่นคือการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การลงเรียนคอร์สออนไลน์ หรือการเข้าไปอยู่ในชุมชนของนักลงทุน เพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
สรุปได้ว่า ความรู้ทางการเงินคือทักษะแห่งอิสรภาพอย่างแท้จริงเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีสอนในหลักสูตรภาคบังคับ แต่โชคดีที่ในยุคนี้ ความรู้เหล่านี้อยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นเปลี่ยน mindset แล้วก็ลงมือทำเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ผมอยากจะฝากคำถามนี้ไว้ ถ้าวันนี้เราสามารถออกแบบหลักสูตรการศึกษาขึ้นมาใหม่ได้ทั้งหมด ทักษะทางการเงินเรื่องใดที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด ที่ต้องสอนให้กับเด็กอายุ สิบห้า ปีเป็นเรื่องแรก และเพราะอะไร
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ